News&Talk กับผมรัชฏะ สมรทินกรนะครับแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเราครับท่านสมพร เทพสิทธาครับก็ถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งนะครับที่ศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ในวัยที่ยังแข็งแรงอยู่นะฮะปีนี้ท่านกระซิบบอกว่า 86 แล้วนะฮะยังทำงานรับใช้บ้านเมืองนะครับผมถือว่าเป็นปูชนียบุคคลนะครับที่มีคุณค่ายิ่งมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะตั้งคำถามถามมาเป็นกระทู้ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ 023192072-3 หรือข้อความ SMS นะฮะ 483 8388 ครับท่านครับความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพวกเรานะครับประสบนิกรชาวไทยทุกคนนะครับที่มีแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในเรื่องของพระอัจฉริยภาพยุทธศาสตร์กลวิธีที่พระองค์ท่านตีฝ่าวงล้อมหลายคนบอกว่าโอ้โหจำนวนของทหารของพม่าตอนนั้นเนี่ย
โอ้
มหาศาล
6 เท่าครับ
6 เท่านะฮะ
6เท่า 6 ต่อ 1ครับ
6 ต่อ 1นะฮะแล้วเราออกมาได้เราแบบเหมือนกับกึ่งสู้กึ่งหนี
ที่สู้กัน โอ้ต่อสู้กันเลย
อ๋อฮะ
ทหารม้าเพราะนั้นท่านถึงเป็นยอดทหารม้าเนี่ย
ครับ สุดยอดทหารมานะครับทีนี้
6 ต่อ 1นะเขาเรียก6 ต่อ 1
วิธีคิดของท่านเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยคือต้องถอยมาก้าวหนึ่งก่อนเพื่อที่จะมาตั้งรับเนี่ยท่านอยากจะวิเคราะห์แนวคิดของพระองค์ท่านในตอนนั้นอย่างไรครับ
คือผมคิดว่า พระองค์ทรงมี วิสัยทัศน์ต้องเรียกว่าวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล
อืม ครับ
พระองค์ต้องตัดสินพระทัยว่าเอ๊ะ ถ้าเราอยู่สู้กับพม่าในกรุงศรีอยุธยา
ครับ
และพม่าล้อมจับได้เราก็ต้องตายพม่าโหดร้ายมาก <coughs> ฆ่าคน พระมหากษัตริย์ยังฆ่า เพราะฉะนั้นนักรบอย่างท่านเนี่ยต้องถูกฆ่าแน่
อืม
แล้วกรุงศรีอยุธยาจะเหลืออะไรพม่าเนี่ยต้องการ ทำลายล้างประเทศไทยให้สิ้นซากไปเลยนะครับคราวนี้เป็นเรื่องความต้องการนะเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงรู้แล้วว่าถ้าขืนอยู่แล้วก็มีผู้นำที่อ่อนแอ
ครับ อืม
ยิงปืนใหญ่ต้องขออนุญาต นะเพราะฉะนั้นท่านก็ตัดสินใจห
ครับตอนนั้น
นีเพื่
ครับไปตั้งหลัก
อไปตั้งหลักกลับมาฟื้นฟู
ครับทำไมพระองค์ท่านเลือกที่จะไปที่มณฑลทางด้านภาคตะวันออกก็คือที่
ไม่ใช่ เพราะพระองค์ทรงรู้ว่า
จันทบุรี
ทรงคิดว่าต้องไปทางทะเล
อืม
เพื่อจะยกกองทัพเรือกลับเข้ามาถ้ามาทางกองทัพบกพม่าเตรียมพร้อม
อืม
ถ้ามาทางกองทัพเรือพม่า ไม่ไหวไม่ทัน
ครับ
เนี่ยเพราะนั้นก็จะเล่าต่อว่าเมื่อพระองค์ทรงต่อเรือได้แล้ว100 ลำเรือนะครับ
ครับ
ก็ทรงยกกองทัพเรือ มาทางแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนั้นนะพม่าทำลาย
โบราณสถานของเราทรัพย์สินของเราเสียหายอย่างมาก
ทรัพย์สินเรื่องอะไรก็ เสียหายนั้น
ครับ
ก็ให้ สุกี้นายกอง
อืม
ควบคุมไพร่พลคอยดูแล
ครับตอนนั้นทหารคู่ใจของ
โอ้
พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเป็นใครครับ
มีสี่พระองค์ฮะ
ครับ
นะผมจำชื่อไม่ได้นะแต่เดี๋ยวต้องถาม
ครับพญาดาหับนั่นหนึ่ง
ถ้าอยากจะรู้ว่าใครบ้างนะไปจันทบุรีครับ <laughs> เพราะว่าที่อนุสาวรีย์ที่จันทบุรี
<laughs> ครับมีรายละเอียด
จะมีไม่ใช่มีรายละเอียดมีทหารคู่พระไทย
อ๋อ
นะ
นะครับเมื่อกี้เรามีภาพด้วยนะฮะ
ผมจำได้องค์เรือพระยาพิชัยดาบหัก
เดี๋ยวขอภาพ ครับหนึ่งท่าน
หนึ่งคนนะ
ครับอืม
หลายสี่พระองค์นะเนี่ยเป็นทหาร
ครับ
คู่พระไทยกันที่หนีออกมาพร้อมกันนะ
อืม
พระยาพิชัยดาบหัก
ครับ
คนหนึ่งนะแล้วก็อีกสี่แล้วก็เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่า
ใช้การใช้เวลาจากการที่หนีฝ่าวงล้อมมานะครับคล้ายๆกับกึ่งสู้กึ่งหนีว่างั้นเถอะนะครับจนมาถึงจันทบุรีซึ่งในยุคสมัยก่อนก็ไม่สะดวกนักนะครับ
โอ้ยต้องตีเมืองจันทบุรีนะเจ้าเมืองจันทบุรีทำทีแรกหลอกลวงนะ
นะครับ ครับ
ว่าจะสวามิภักดิ์จะให้ท่านเข้าไปในเมืองก่อนแล้วจะล้อมจับทีหลัง
อืม ครับ
ท่านรู้บอกไม่เอาแล้ว ท่านบอกตีเลย
อืม ตีไว้ก่อน
แล้วก็บอกเลย วิธีวิทยาศาสตร์ของท่านก็คือไปตายเอาดาบหน้า
ครับ
ทำลายหม้อข้าวหมดเลย
อ๋อฮะ
ทำลายหม้อข้าวหมด
เป็นยุทธศาสตร์ที่เขาบอกต้องชนะอย่างเดียว
เป็นยุทธศาสตร์ที่ ต้องชนะถ้าไม่ชนะก็อดตาย
อืม
ต้องตีให้ได้
ครับคล้ายๆก็เป็นการใช้เป็นกุศโลบายของการทำยุทธศาสตร์ในการทหาร
โอ้โหมันต้องเด็ดขาด
ต้องเด็ดขาดนะฮะคือแพ้ไม่ได้
เพราะนั้น แพ้ไม่ได้
ปิดประตูแพ้เลยนะฮะ
ว่า
นะฮะ
ทางเดียวชนะ
ครับ
แล้วก็ชนะจริงๆ
ครับนั่นห
แล้วท่านก็นำทหารเข้าไป
มายถึงว่าความมุ่งมั่นนะฮะปฏิฐานความแน่วแน่ของพระองค์ท่านเนี่ยที่มีต่อการทำ
เขากลับต้องการกลับมากู้ชาติ
อืม
ต้องการอาศัยจันทบุรีซึ่งเป็นเมือง
ครับ
ชายฝั่งทะเลและมีคนจีนอยู่เยอะ
ครับ
ท่านต้องการอาศัยคนจีนสร้างเรือให้ท่าน
ครับการรวบรวมเหล่าก๊กต่างๆในตอนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้
นะฮะ
ก๊กต่างๆยังมันยาก
ครับ
คนไทยแตกแยกเป็นหลายก๊กหลายเหล่า
ครับ
เพราะว่าขาดพระเจ้าแผ่นดินเราเสียกรุงแล้วทุกคนตั้งตัวเป็นใหญ่หมด
ครับงั้นท่านก็เลยบอกว่าเมื่อไหร่มีความแตกแยกเนี่ยแต่ละคนก็พยายามที่จะมุ่งมาดอยากจะเป็นผู้นำแต่ละกลุ่ม
เห็นไหมมีตั้ง โอ้แน่นอนครับ
อันนี้คือความเขาเรียกฮะ
แม้แต่พระเจ้าพระฝางยังอยากจะเป็นใหญ่เลย
อ๋อฮะ
พระฝางอ่ะ
ครับครับ
กลุ่มพระฝางอ่ะ
กรมพระฝาง
ขนาดเป็นพระ
เป็นพระนะฮะ
ยังอุตส่าห์จะอยากจะเป็นใหญ่อีก
นะฮะ
โอ้แล้วมีอารมณ์
ยังมีช่วงของกระด้างกระเดื่องหลายช่วงมานะครับ
กระด้างกระเดื่องเยอะตั้งสี่ก๊กใหญ่ๆนะ
แล้วก็สังเกตดูทุกครั้งที่เราสูญเสีย กรุงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยหัวเมืองต่างๆที่เป็นหัวเมือง
โอ้แน่นอน
แข็งเมืองทั้งหมดเลยนะฮะ
แข็งเมืองนั่นแหละ เอาแน่ครับถ้าเราอ่อนแอเมื่อไหร่อ่ะ
นะฮะ
เมืองที่เคยขึ้นอยู่กับเรา
อ๋อ ครับ
เพราะมันมีตั้งหลายเมืองพม่าก็มีลาวก็มีเขมรก็ยังมี
อืม ครับครับ
แล้วเขาก็มีผู้นำที่เข้มแข็งด้วย
หลายๆเหตุการณ์ฮะท่านฮะหลังจากที่พระองค์ท่านเนี่ย รวบรวมไพร่พลต่อเรือ100 กว่าลำแล้วก็มีกำลังพลกว่า 5,000 นายนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็บุกเข้าไป ไปตีฝั่งล้อมโดยไปทางเรือ
ไปทางเรือใช่
นะครับแล้วก็บุกเข้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา
ตีค่ายแล้วก็ตีค่ายของสุกี้พระนายกอง
ใช้เวลา 2 ปี
ไม่ถึงครับ
นะฮะไม่ถึงนะฮะ
7 เดือนนั้น
7 เดือนนะฮะ
7 เดือนครับ
หมายถึงจากการเดินทางกลับมา
ทั้งหมดนะตั้งแต่เสียกรุงเมื่อ
อ๋อ
2310ท่านก็เสด็จไปจันทบุรีใช้เวลา7
ครับ
เดือน
อะไรที่ทำให้การรบครั้งนี้เนี่ยยอดเยี่ยมแล้วก็ไปสู่ปณิธานที่ตั้งไว้จะต้องกู้เมืองกลับมาให้ได้
ก็พระท่านรู้ดีว่า
ครับ
มันต้องใช้ทางเรือรบ
อืม
เพราะมันประหยัดเวลา
ครับ
และพระพม่าน่ะ ถ้ารู้ว่า พม่าไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมาทางเรือ
อ๋อ
ไม่เคยคิดเพราะจันทบุรีมันห่างไปหมดเลย
ท่านกำลังบอกว่าย่ามใจ
เอาใช่สิ
ย่ามใจ
จ้ามใจไง
แล้วก็คิดว่า พระเจ้าตากเนี่ยคงจะมาทางเท้า
มาทางเท้าแน่
นะเดินเท้ามา
ก็
ก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควร
นึกว่าท่านเป็นทหารม้าคงจะมาก็เตรียม
อ๋อ
ต่อสู้ไว้ทางบก
อ๋อครับครับพระองค์ท่านที่เลือกมาทางเรือ
มา ทางเรือเพราะว่าเข้าไปโจมตีสุกี้โดยไม่รู้ตัวครับ
อ๋อ ครับอืม
โจมตีอย่างไม่รู้ตัวนะบุกเลย
ครับ
ต่อแต่ก็เขาก็กองทัพเยอะสู้กันครึ่งวัน
ครับ
ตั้งแต่เช้าจนเที่ยง
ครับ
จนชนะ
ความเสียหายตอนนั้น่
ฆาสุกี้พระในกองได้
ครับ
ถึงได้แตกทัพไปเลย
อืม
ยึดเมืองยึดกรุงศรีอยุธยาได้7 เดือนเท่านั้นครับ
ครับ
7 เดือนเท่านั้นนี่คือมหาวีรกรรมของท่าน
7 เดือนเท่านั้น นี่มหาวีรกรรมนะครับหลายคนหรือน้องๆเยาวชนนะฮะที่อ่านประวัติศาสตร์นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือความวิริยะอุตสาหะนะครับปฏิฐานที่แน่วแน่ครับก็คือเป้าหมายต้องชัดเจน
ใช่ชัดเจน
นะฮะจะต้อง กำชัยชนะให้ได้นะครับหลังจากที่ได้ชัยชนะนะครับก็อยุธยาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่
เมืองเก่าแก่
นะครับในเรื่องที่ความอุดมสมบูรณ์ต่างๆแต่เนื่องจากว่าถูกพม่านั้นตีซะยับ
ทำลาย ยับเยินเหมือนไม่มีอะไรเหลือเลยครับ
เยิน พระองค์ท่านตัดสินใจยังไงครับตอนนั้น
ตัดสินใจว่า ยากที่จะบูรณะกรุงศรีอยุธยาให้รุ่งเรืองเหมือนสมัยเดิมได้
อืม
แต่ก็มีเรื่องเล่าเป็นเกร็ดนะจริงไม่จริงก็ไม่รู้บอกว่าพระองค์ ทรงพระสุบิน ไปว่า
ฝันเนี่ยนะฮะ
ฝันนะว่า
ครับ
กษัตริย์เก่าๆเนี่ยไม่อยากให้มา
อ๋อ
เพราะว่าพระองค์ไม่ใช่เชื้อกษัตริย์เป็นคนธรรมดา
อ๋อ ครับครับ
อันนี้จริงไม่จริงก็ได้อาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้นะแต่ผมเชื่อว่าคงจะจริง
ครับ อืม
พระมหากษัตริย์จะมา โกหกทำไม
อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่า บ้านเมืองก็สลักหักพังแล้วก็ไม่อยากให้เรามาสร้างบ้านเมืองเขาเพราะเราไม่ใช่เชื้อพระวงศ์เขา
อ๋อฮะ
อ๋อนี่เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ซึ่งผมเองผมเชื่อนะ
ครับ
เรื่องพวกนี้มีจริงครับ
ครับครับ
ก็ดวงวิญญาณของ
พระองค์ท่าน
ยัง ไม่ใช่ดวงวิญญาณของ ทหารเก่ายังมีเลย
อ๋อฮะ
เมื่ออูรุ ไปเยือนศรียาอูรุตกใจเลยบอกโอ้ยมีเสียงอะไรเยอะแยะ
อืม
มันนะดวงวิญญาณที่
เสียงไพร่พลต่างๆที่
ดวงวิญญาณของคน ของเจ้านายหรือทหารน่ะยังอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ผมก็เชื่อนะว่าคงเขาคงไม่อยากแล้วก็ดีแล้วที่ไม่ควรไปกู้หรอก
วีรกรรมต่างๆอ๋อครับครับ ครับ ครับ
นะกู้ก็เดี๋ยวนี้แย่สิน้ำท่วมอ่ะรู้เปล่า <laughs> สมัยนั้นก็น้ำท่วมเลยนะครับท่านก็เลย คิดว่าโอ้ย เรามาเอาที่ธนบุรีดีกว่าเพราะท่านผ่านเรือมาก่อนแล้วก็มาแวะที่ธนบุรีก่อนนะ
ทำไม